สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับคือไก่ จะทำอะไร เดี๋ยวเอาเฉลยแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ อาหารที่เราจะทำนั่นก็คือ จะมี1กะทิครับ แล้วก็จะมี เป็นพริกเม็ด นะครับ แล้วก็มีต้นหอม นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ซอยๆให้เห็นนะฮะ คือ อะไรเดี๋ยวเฉลยกันนะครับ นี่ครับสีนี้ครับ บางท่านคงทราบไปแล้วครับ แล้วก็จะมี พริกแกงที่ตำไว้เมื่อกี้ นะครับ สรุปอันนี้ที่หั่นนี่ก็คือกระชายนะครับ กระชาย เฉลยนะครับ เราจะทำ น้ำยา ขนมจีนนะครับ เป็นน้ำยาไก่นะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ได้ตั้งเดือดเอาไว้เป็น เครื่องในไก่และซี่โครงไก่ที่มีเนื้อปะปนนะครับ นี่นะครับ ส่วนผสมก็ จะเป็น ผมใช้ ซี่โครงไก่นะครับ แล้วก็เครื่องในไก่นะครับ รวมๆกันทั้งตับทั้ง จี้อะไรหลายอย่างนะครับ รวมๆกันนะครับ เพื่อความนัวเข้มของ นี่ครับ ขนมจีนนะฮะ อันนี้ก็สูตรของเรานะครับ จะใช้วิธีการเคี่ยวโดยภาชนะง่ายๆนะครับ ที่ห้องเช่านะครับทำตามสูตร แบบ ความเข้าใจกันเองดู YouTube บ้าง แล้วก็จากอาหารพื้นบ้านที่ผมเคยทานด้วยนะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับ จากนั้นก็ใส่พริกแกงที่ตำส่วนผสมเพิ่มลงไป นะครับ คนให้เข้ากับน้ำกะทิที่ต้มเอาไว้ เอาละครับ พอเดือดได้ที่พอประมาณนะครับ ระหว่างน้ำกะทิกับ พริกแกงนะครับ เราก็จะนำนี่เลย นะครับ เอาไก่ที่ต้มไปก่อนหน้านี้เพื่อความเปื่อยเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็คน นะครับ ถามว่าทำไมจะต้องเอาไปต้มก่อน อันนี้ในสูตรก็ทำได้2วิธีนะครับ ก็คือเอาไปต้มด้วย น้ำเปล่าก่อนนะครับ ให้เดือด แล้วก็มันก็จะเปื่อยเพิ่มขึ้น แล้วก็มาต้มใส่ส่วนผสมอีกทีหนึ่งอย่างนี้ครับ นี่แหละครับเป็นน้ำต๊อกหรือว่าน้ำที่ ต้มจากที่เอาไก่ไปต้มเที่ยวแรกนะครับ เดี๋ยว ทางนี้ก็เคี่ยวและเติมน้ำเรื่อยๆนะครับเพื่อความเข้มข้นแล้วก็ให้เปื่อยยิ่งขึ้น ใส่นะครับ น้ำสต๊อกที่เอาไว้นะฮะ พอเริ่มแห้งเริ่ม น้ำเหลือน้อยก็ใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ เพิ่มน้ำหรือว่าปรุงเครื่องปรุงเข้าไปเพิ่มตามความชอบนะครับ
มีน้ำสต๊อกไว้อยู่
ระหว่างนี้ก็ จะ ล้างผักรอแล้วก็หั่นผักนะครับ สำหรับผักที่จะใส่เข้าไปกับขนมจีนน้ำยาไก่นี่นะครับก็ตามใจชอบเลยครับใครชอบผักอะไรก็ใส่ก็เลยหั่นแต่ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ใส่ก็ได้เลยตามสบายนะครับ แต่เราเลือกใช้กะหล่ำปลีกับ ถั่วฝักยาวนะครับหรือใครจะใส่ถั่วพลูก็ได้ใส่กระถินก็ได้แล้วแต่คนจะชอบนะครับหลากหลายผักบุ้งก็ได้ ทางนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะฮะแต่รอให้เปื่อยอีกหน่อย ใส่น้ำครับเพิ่มขึ้นมา ว่าแห้งนิดนึงนะครับ นี่ครับ พอได้ที่ เราก็ใส่ ไปนิดหนึ่งเครื่องปรุงเพิ่ม อันนี้เป็นรสดี น้ำปลาเข้าไป ตามความเค็มที่ชอบ แล้วก็ใส่นี่เข้าไปครับ
ขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับพริกเม็ดนะครับ ต้นหอมที่หั่นแล้วก็ กระชายนะครับ คนให้เข้าที่
ค่ะเสร็จแล้ว
นะครับก็ปิดฝาไว้ นี่แหละครับ ขนมจีนน้ำยาไก่ นี่เป็นไงครับหน้าตา ขนมจีนน้ำยาไก่นะครับสูตรบ้านๆในห้องเช่าเล็กๆนะครับทำกินกันในครัวเรือนว่างๆนะครับเอามาให้ชมกันนะครับน่าทานไหมครับ ใครว่างสนใจนะครับทำกินกันได้นะครับใช้งบไม่เยอะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ